เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ โอเค วัดรอบขึ้นแล้วนะครับ สวัสดีครับ ผมตู่ kodang civic นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับใน EP นี้นะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวนะครับ สมาร์ทเกจ สำหรับใส่กล่อง ROM OBD1 นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ พร้อมแล้วก็ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับ นี้เรามาดูข้างในกล่องกันนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขาตั้ง สำหรับใส่กับ สมาร์ทเกจ นะครับ นี่ครับ อันนี้คือ สมาร์ทเกจ นะครับ ยี่ห้อ F1D นะครับ F1D ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะครับผม ตัวนี้ราคา สมาร์ทเกจ นะครับ อยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ ก็จะมีสายมาให้ 1 เส้นนะครับ แล้วก็มี สาย ต่อปลั๊ก Data Log นะครับ 1 เส้น ทีนี้เรามาอธิบาย หลักการทำงานแล้วก็หลักการเชื่อมต่อ กันคร่าวๆนะครับสำหรับ Smart Gauge F1D ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นสัญญาณ Data Log ผ่านกล่อง ECU นะครับ ซึ่งกล่อง ECU OBD1 ที่ ทำการจูน ROM แล้วนะครับ ถึงจะใส่กับ Smart Gauge ตัวนี้ได้นะครับผม กล่อง ECU นะครับ มันก็จะมี พอร์ตนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพอร์ต Data Log นะครับสำหรับ รับส่งข้อมูล นะครับ อันนี้คือพอร์ต Data Log มันก็จะมี ขั้วอยู่ทั้งหมด 5 ขั้วนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่ง กล่องอันนี้เป็นกล่อง P08 นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นกล่อง P27 P28 ที่เป็นใบยาว มันก็จะ อยู่อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมทำ ซ็อกเก็ตไว้ รอสำหรับใส่ Data Log นะครับ ส่วน ROM นะครับ ROM จูนนะครับ ต้องเป็นเวอร์ชัน 1.5.3 เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันอื่น มันจะ ใส่ไม่ได้นะครับ อธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ สัญญาณ Data Log นะครับ ก็คือสัญญาณการรับส่งข้อมูล ของกล่อง ECU มาที่ พอร์ต Serial นะครับสำหรับ ใส่ กับคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เวลาจูน ซึ่งสัญญาณ Data Log นะครับมันก็จะเป็นการรวมสัญญาณพวก สัญญาณวัดรอบ สัญญาณ วัดความร้อน สัญญาณ Speed Sensor แล้วก็พวกเซ็นเซอร์ต่างๆ พวกค่า Map TPS ทั้งหลายนะครับที่ เราจำเป็นต้องรู้นะครับในการจูน แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็น tuner นะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ แต่ว่าตัว Smart Gauge ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะแสดงผลในค่าต่างๆเหล่านั้นได้นะครับ เดี๋ยว ผมจะลอง ติดตั้งนะครับ แล้วก็ ทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเจ้า Smart Gauge ตัวนี้นะครับ มันจะ คุ้มค่า กับราคาที่จ่ายไปไหมนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ที่กล่อง ECU นะครับ ผมก็จะเอา สายพ่วง นะครับ ที่ผมได้ทำ ซ็อกเก็ตไว้แล้วนะครับ มาเสียบ เดี๋ยวผมจะขึ้น วงจรให้นะครับว่าต้องต่อสายไหนไปตรงไหนนะครับ ส่วนอีก ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ มาเสียบที่ตัว Smart Gauge นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ต่อสาย เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ ดูนะครับ สังเกตดูจะมีสายแค่ เส้นเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลอง on switch ดูนะครับว่า Smart Gauge จะติดหรือเปล่านะครับ โอเค ติด เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวผมลองกดปุ่ม ดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวกดลูกศรขึ้นลงก่อน อ๋อ ตัวนี้ก็จะเป็นการเลือก Display นะครับ ค่า Display ต่างๆ อันนี้แสดงเป็นกราฟนะครับ อันนี้กลับมาที่หน้าเดิมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ โอเค วัดรอบขึ้นแล้วนะครับ สวยงามนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ อันนี้เป็นค่า Engine Status นะครับ ก็คือสถานะการทำงานต่างๆของเครื่องยนต์ โอเค แล้วก็ได้ กด ฟังก์ชันเล่นไป คร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเจาะลึกฟังก์ชันต่างๆ ว่าเจ้า F1D ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะ แสดงผลอะไรได้บ้าง แล้วก็การเซตค่าเนี่ย จะเซตค่าอะไรได้บ้างนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้นำ Smart Gauge F1D นะครับ มาติดตั้งที่ตรง คอพวงมาลัยนะครับ ซึ่ง ตำแหน่งการติดตั้งก็ พอดีนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับ ตัว เคสของ F1D นะครับ จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ส่วนหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแบบ LED นะครับ เหมือนจอทีวีทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง เจาะลึกฟังก์ชันต่างๆนะครับ ของเจ้า Smart Gauge ตัวนี้ดูนะครับ อาจจะเสียง เครื่องยนต์รบกวนหน่อยนะครับ เพราะว่า รถค่อนข้าง ท่อที่จะเสียงดังอยู่นะครับ ตอนแรกอันดับแรกนะครับ เราก็ มาดูที่ ปุ่มกันก่อนนะครับ ปุ่มนะครับก็จะเป็นการกดเลือก หน้าจอนะครับขึ้นลงนะครับ ที่เป็นลูกศรขึ้นลง อันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบหน้าจอไหนก็สามารถที่จะกดเลือกได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนสี พวก background หรือว่าพวกตัวหนังสือได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวค่อยๆลองไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี หน้าจอแบบต่างๆให้เราเลือกนะครับ ผมสนใจหน้าจอนี้มากนะครับ Engine Status นะครับ มันก็จะมี บอกสถานะการสตาร์ทเครื่อง Main Relay VTEC A VTEC B แล้วก็ AC Switch AC Clutch นะครับ เดี๋ยวผมลองกด AC ก่อน ค่อนข้างเจ๋งนะครับ เพราะว่า สามารถบอกสถานะของ แอร์นะครับ แล้วก็ ตัวด้านล่างน่าจะเป็นตัว บอกสถานะการชดเชยรอบนะครับ เห็นไหมครับ ผมกดปุ๊บมันก็จะออฟนะครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นบอกสถานะพวกรอบ speed ค่า map ค่า องศาไฟ หัวฉีด AF Water Temp แบตเตอรี่ TPS นะครับ อันนี้คือค่า หลักๆที่มันสามารถ อ่านได้นะครับ เดี๋ยวผมนับดูก่อนว่ามีกี่ค่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ค่านะครับ ไม่รวมกับค่าพวก status ต่างๆนะครับ ถ้ารวมกับพวกค่า status ต่างๆน่าจะได้ประมาณ 20 นะครับ ทีนี้มันจะมี VTEC A กับ VTEC B ซึ่ง VTEC A เนี่ยมัน on ตลอด ผมไม่แน่ใจว่ามันน่าจะใช้กับพวก อะไรสักอย่างนะครับ ส่วน VTEC B มัน off อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง กดนะครับให้ Tech เปิดนะครับ รถคันนี้ VTEC จูนไว้ที่ 4,800 นะครับ เดี๋ยวผมลองกดดู เห็นไหมครับว่ามัน on โอเคนะครับสำหรับหน้า Engine Status อันนี้ก็จะเป็น หน้าจอให้เราเลือกนะครับว่า อันนี้อะไรเอ่ย Performance Test น่าจะเป็น ฟังก์ชันเกี่ยวกับการ วัด Quarter Mile นะครับ เพราะว่ามีเห็นมีรูป time อยู่นะครับ อันนี้ หน้านี้ต้องลองทดสอบวิ่งดูนะครับ ถึงจะรู้ อันนี้ก็จะเป็นบอก กราฟนะครับ ของเครื่องยนต์ หมดแล้วนะครับการแสดงผล แล้วมันก็จะมีปุ่มตรงกลางนะครับเป็นปุ่มสำหรับ setting นะครับ ก็คือกดค้าง หนึ่งครั้ง แล้วก็จะมีให้เรา เลือก setting ค่าต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมไป ที่ค่า การ setting นะครับแล้วก็กดสี่เหลี่ยม หนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ เมนูแรกก็จะเขียนว่า ECU Mode นะครับ ซึ่งROM เวอร์ชันที่ใช้ก็จะเป็น Chrome 1.5.3 นะครับ QD อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ มาที่เมนู Display นะครับ อ๋อ นี่ครับเมนู Display สามารถที่จะ ตั้ง ค่าต่างๆได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นค่า Day นะครับ ตั้งค่าแสงสว่างตอนกลางวันนะครับ พอผมกดปุ๊บมันก็จะ ค่าสูงสุดมีถึง 9 นะครับ 10มี 10 ค่านะครับ เดี๋ยวผมตั้งไว้สักประมาณ 4 นะครับ แล้วก็มีค่าตอน กลางคืนนะครับ ตั้งค่าตอนกลางคืน ตั้ง 4 การจะออกจากเมนูก็กดสี่เหลี่ยมค้างไว้นะครับ แล้วก็กลับมา เลือกที่ night ก็คือ ค่าแสงสว่างตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็จะมี เมนูนะครับ สำหรับ เลือก background สีนะครับ สมมติผมอยากได้ background สีดำ background สีดำ ได้แล้วก็กดค้าง พวก Label Color Number Color นี่ก็จะเป็นพวกตัวเลขที่เป็นสี Frame Color Bar Color อันนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้หมดเลยนะครับ สมมติผมไม่ต้องการที่จะกดเปลี่ยนอะไร เดี๋ยว Bar Color Bar Color เอาเป็นสี เหลือง Yellow Yellow สีเหลือง โอเค แล้วก็ save ก็กดค้างหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องก็จะถามเราว่าเราจะ save ไหมนะครับ ให้กดสี่เหลี่ยม save นะครับ ปั๊บ เดี๋ยวผมกดเข้าไปดูเมนูอีกครั้ง เมื่อกี้เข้ามาที่ Display นะครับ ตอนนี้เข้ามาที่ Special Alarm นะครับ อ๋อ อันนี้มันเป็นสามารถตั้ง Alarm ได้ด้วยนะครับ อันนี้คือวัดรอบนะครับ อยากให้มัน Alarm นี้มันตั้งอยู่ที่ 7,000 เดี๋ยวผมลองทดสอบดูนะครับว่า มันจะ Alarm จริงไหมนะครับ มีค่าวัดรอบ อ๋อ อันนี้สามารถเปลี่ยนค่า alarm ได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้ alarm อะไรบ้าง Speed วัดรอบ แค่ 7,000 พอนะครับ ออก save เดี๋ยวผมลองกดไปที่ 7,000 รอบนะครับ เมื่อกี้มันจะหน้าจอกระพริบนะครับ ถ้าเกิดว่า มันถึงรอบที่เราตั้งไว้นะครับ ไปที่ Setting เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เรายังเล่นไม่หมด เมื่อกี้ไปที่ Alarm Adjust Parameter อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเมนูอะไรนะครับ ข้ามไปก่อน Help อ๋อ ในนี้ก็จะมีบอกนะครับ ว่า ปุ่มต่างๆนะครับ ใช้งานอะไรบ้างนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับ ทำออกมาค่อนข้างได้ดีเลยทีเดียวเลยนะครับ พวกนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์ Factory Reset ก็คือการรีเซ็ตค่าโรงงานนะครับ เมื่อกี้เราไปที่ Setting นะครับ เดี๋ยวเรามาที่ Diagnostic Code นะครับ อันนี้คือ สามารถอ่านโค้ดได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ารถเพื่อนๆมีโค้ดนะครับ มันสามารถแจ้ง โค้ดขึ้นที่ตัว หน้าจอได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้รถผมมันไม่มีโค้ดนะครับ มันก็เลยไม่แจ้งนะครับ อันนี้อะไรเกจ number one damper อ๋อ อันนี้เป็นการเรียกเกจนะครับ ว่าจะให้มันแสดงอะไรนะครับ เป็นชื่อเกจ นะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเคนะครับ ก็ เมนูนะครับ ก็ หมดแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เล่นง่ายนะครับ กดตั้งเล่นง่าย ถือว่าเมนูอ่านเข้าใจนะครับ แล้วก็เซตค่าปุ่ม ต่างๆก็เซตค่าได้ง่ายนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการ ติดตั้งเจ้า Smart Gauge F1D ซึ่ง Smart Gauge ทั่วไปปัจจุบันนะครับ มันจะใช้งานได้เฉพาะพวกรถ OBD2 นะครับ หรือว่ารถตั้งแต่ปี 2001 ขึ้นไปนะครับ มันถึงจะใช้ Smart Gauge พวกนั้นได้ ถ้าเป็นรถ ยุค 90 นะครับ ก็จะต้องเป็น Smart Gauge พวกนี้นะครับ แล้ว มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งครับที่ใช้กับบลูทูธได้นะครับ อันนั้นผมกำลังศึกษาแล้วก็ วิจัยอยู่นะครับ ยังไม่สำเร็จนะครับ ก็คือส่งสัญญาณบลูทูธจาก Data Log แล้วก็มาเข้าที่ตัวจอ Android นะครับ แสดงผล อันนั้นผมยัง พัฒนาอยู่นะครับ ยังไม่สำเร็จนะครับผม แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าสนใจก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ สามารถเอาไปติดตั้ง กันเองที่บ้านได้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวนะครับ การติดตั้งแล้วก็การใช้งาน Smart Gauge ของ F1D นะครับ ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ